คุยกับคุณเทิดศักดิ์ ทวีธีระธรรมนะครับนักวิเคราะห์จากบล.เอเชีย พลัสอยู่ในสายคุยกันกับผมสวัสดีครับพี่เทิดครับ พี่เทิดครับอยู่ในสายไหมครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมตลาดหุ้นไทยนี่กลับไปกลับมาเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดงนักลงทุนปวดหัวกันหมดเลยคือตอนนี้ไปเดาภาวะตลาดคงจะเป็นเรื่องยากมากแล้วเราควรจะลงทุนยังไงดีฮะ
ครับ จริงๆ ถ้ามองจากสภาพแวดล้อมการลงทุนนะครับ เราก็ต้องบอกว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วทำให้ตลาดผันผวนช่วงนี้เนี่ย
ครับ
มันเป็นผลกระทบที่มาจากปัจจัยภายนอก
อ่ะฮะ
ค่อนข้างจะแบบเกือบๆทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
นั่นน่ะสิครับ
นะครับ มันก็เริ่มตั้งแต่ความไม่มั่นใจเรื่องเศรษฐกิจนะครับแล้วมันถูก
ครับ
confirm ด้วยการที่ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมีการปรับลดนะครับเป้าหมายการเติบโตเศรษฐกิจโลกลงนะครับประมาณสัก
ครับ อืม
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ที่มีการปรับลงเนี่ยถ้าไปดูในเนื้อในนะครับ
อืม
เราเห็น assumption เรื่องการเติบโตเศรษฐกิจจีนเนี่ยเขาใช้ปีนี้ หกจุดสาม นะครับ ปีหน้าแค่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็แปลว่าเขาค่อนข้างจะกังวลกับเรื่องตรงนี้พอสมควรนะครับ
ครับ
แล้วก็ประเทศที่ถูกปรับลงเนี่ยอาเซียนก็ถูกปรับลงเหมือนกันนะครับ แล้วก็สหรัฐก็ถูกปรับลงนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น point แรกที่เข้ามานะครับ อันที่สองนะครับ เป็นเรื่องของตัว ราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ เราก็เห็นว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันถอยลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แรงกดรอบสุดท้ายที่เข้ามาเนี่ยนะครับคงเป็นเรื่องของตัวอิหร่านนะครับ ซึ่งส่งออกน้ำมันก็จริงนะครับ แล้วก็ยังแถมด้วยการ ตัดราคาขายด้วย
ครับ
นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นตัวที่เร่งการลงหนักเข้าไปใหญ่นะครับ
อืม
อันที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่งเราเห็นสัญญาณของความผันผวนมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับทีนี้องค์ประกอบที่เข้ามาตรงนี้นะครับ
อืม
มันสะท้อนไปที่ตลาดหุ้นประเทศต่างๆเฉพาะยิ่ง
ครับ
ตลาดหุ้นจีนนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้เกิดความปั่นป่วนขึ้นมานะครับ แล้วก็กดดันมาที่ตัวตลาดหุ้นไทยนะครับแต่ต้องบอกว่าผลกระทบที่เกิดจากตลาดหุ้นไทยเนี่ย
ครับ
ถ้าวัดไปแล้วนะครับ ต้องถือว่าน้อยนะครับกว่าหลายๆตลาดเลยนะครับ อย่างเอเชียในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าลงกันตั้งแต่ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ตลาดยุโรปอเมริกาลงกันก็ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตลาดลงเราของเรานะครับ ลงค่อนข้างจะน้อยนะครับ เหตุผลที่ลงน้อยเนี่ยเป็นเพราะว่าเรามีเรื่องของภูมิคุ้มกันภายในที่ดีอยู่พอสมควรนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยปีนี้นะครับเราคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยโต
ครับ
สามจุดห้า ถึง สามจุดแปด นะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งการโตลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ มันใช้ตัว factor ที่เป็นองค์ประกอบของภาคเศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยล้วนๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นตัวที่ช่วย
ครับผม
ลดผลกระทบตรงนี้ได้ดีพอสมควรนะครับ
ครับ
ถัดมานะครับเป็นเรื่องของตัว valuation นะครับ สมมุติว่าถ้าเราใช้ตัวเลข อี พี เอส นะครับของบริษัทจดทะเบียน ถ้าเราคาดการณ์ในปี ห้าเก้า นะครับ สมมุติว่าต่ำสุดเลยนะฮะ ใช้ เก้าสิบ นะครับ ที่ index บริเวณเนี้ยนะครับ มันก็จะให้ค่า พี อี อยู่ที่ประมาณสักไม่ถึง สิบสี่ เท่า
ครับ
นะครับ ซึ่งเราก็มองว่ามันก็ถูกพอสมควรนะครับ แล้วส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าแรงขายจาก foreign เราเห็นว่ามันแผ่วเบาลงไปแล้วน้อยเหลือเหลือน้อยมากๆนะครับเพราะว่าสัดส่วนการถือหุ้นตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะบางมากๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราที่ปรับตัวลดลงนะครับเป็นลักษณะของการ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
panic แล้วก็ถูกขายตาม sentiment แค่นั้นเอง
อืม
นะครับทีนี้ถ้ามองภาพแบบนี้เนี่ยเราก็บอกว่าตลาดเรานะครับยังมีเรื่องของตัวปัจจัยภายนอกเข้ามาสร้างแรงกดดันนะครับซึ่งในส่วนนี้มันทำให้เกิดความผันผวนได้นะครับแล้วถามว่ายังอยู่ต่อไหมความผันผวนเนี่ยมันก็ยังอยู่ต่อนะครับเพื่อดูจากต้นเหตุแต่ละเรื่องที่ว่ามาเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องที่จบได้ภายในวันสองวันนะครับเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นบ้านเรายังต้องอยู่ภายใต้ภาวะที่ผันผวนกันต่อเนื่องไปอีกยาวนานพอสมควรนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะครับมันจะทำให้ลักษณะการลงทุนประเภทการ
ครับ ครับ อืมอืม
trading สั้นๆเนี่ยนะครับโอกาสที่จะปิดรอบ นะครับ
ครับ
มันจะมีเยอะมากนะครับนั่นก็แปลว่าความเสี่ยงการลงทุนสำหรับการลงทุนระยะสั้นเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ ครับ
มันยังมีเยอะ
ครับ
นะครับสิ่งที่เราคิดว่าควรจะทำก็คือว่า เอ่อถ้าจะซื้อหุ้นเข้าพอร์ตตอนนี้เนี่ยมันมีเหตุผลเดียวนะครับก็คือซื้อเพื่อการลงทุนระยะกลางถึงระยะยาว
ครับ
นะครับแล้วก็บอกว่าธีมหลักเนี่ยเราไปพวก domestic play แน่นอนนะครับเพราะว่าภาคเศรษฐกิจบ้านเราปีนี้เนี่ยเราคงไม่หวังปัจจัยภายนอกเข้ามาแล้วขับเคลื่อนนะฮะเราคิดว่ามันต้องมาจากปัจจัยภายในเพราะฉะนั้นก็คงเป็นธีม domestic แต่ว่าในช่วงแบบนี้เนี่ยให้เพิ่มเรื่องของตัว dividend yield ใส่เข้าไปด้วยในการที่จะสกรีนหาหุ้นนะครับ
อือฮึ อือฮึอือฮึคือตอนนี้ตลาดมันผันผวนมากคือเราต้องต้องยึดหลักอะไรบางอย่างซึ่งเรามองว่า dividend น่าจะเป็นหลักให้ให้ยึดได้
ใช่ครับใช่ครับผมคิดว่าการที่เราซื้อหุ้นนะครับสมมุติว่าเอ่อเราซื้อหุ้นตัวหนึ่งนะครับณราคาที่เข้าไปซื้อเนี่ย
ครับ
อัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลหรือ dividend yield เนี่ยมัน ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับนั่นก็แปลว่าไม่ว่าราคาจะขึ้นหรือจะลงจากตรงนี้ไปเนี่ยด้วยต้นทุนที่เรามีอยู่นะครับเรามี yield แน่ๆอยู่แล้วเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็นการที่การันตีอัตราผลตอบแทนขั้นต่ำนะครับแล้วถ้าหากว่าหุ้นที่เราเลือกเนี่ยมันเป็นหุ้นที่มีขีดความสามารถในการทำกำไรในการเติบโตต่อเนื่องเนี่ยนะครับ
ครับ อือฮึ
มันก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ราคาหุ้นเมื่อปัจจัยภายนอกที่เข้ามารบกวนมันผ่านพ้นไปเนี่ยนะครับ
อืม
ผมว่าราคาหุ้นกลุ่มพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับมาได้เร็วกว่าตัวอื่น
ครับครับ
นะครับ
ตัวไหนบ้างครับที่เรามองว่าน่าจะหาจังหวะใช้คำว่าหาจังหวะดีกว่าในการเข้าไปลงทุน
ครับ ก็จริงๆถ้าดูตามรายกลุ่มเนี่ยนะครับถ้าเป็น Domestic Play เนี่ย
ครับ
มีอยู่เยอะเลยนะครับตั้งแต่รับเหมาก่อสร้างวัสดุก่อสร้าง
อืม ครับ
อสังหาริมทรัพย์พวกที่อยู่อาศัยนะครับ
ครับ
ภาคการท่องเที่ยวหรือว่าธนาคารพาณิชย์นะครับแต่ว่าถ้าจะมองในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ย
อืม
ผมจะให้น้ำหนักไปที่กลุ่มพัฒนาที่อยู่อาศัยเนี่ย
อืม
มากหน่อย
อ่าฮะ
นะครับเหตุผลเพราะว่า มันเป็นกลุ่มที่มีมาตรการภาครัฐเข้ามากระตุ้นแล้วนะครับแล้วก็เห็นผลแล้วค่อนข้างชัดเจนนะครับเราไปวิสิตมาช่วงต้นปีนี้นะครับหลายๆบริษัทเนี่ยสภาพการออกมาเหมือนกันเลยก็คือว่ายอดโอนนะครับบ้านในช่วงไตรมาสที่สี่เนี่ย
ครับ อ่าฮะ
มันสูงกว่าเป้าหมายที่วางเอาไว้เนี่ยเยอะมากพอสมควรนะครับแล้วบางบริษัทนะครับเราเห็นตัวเลขกำไรที่เป็น
ครับ
all time high คือสูงสุดตั้งแต่เปิดบริษัทมาเลยในช่วงไตรมาสสี่นะครับอย่างเช่นพฤกษานะครับเอ่อ
ครับ อืม
เอส ซี Asset นะครับ
อืม
ศุภาลัยนะครับที่เห็นมาเนี่ยก็ก็อยู่ในสภาพที่
ครับ
earning เนี่ยสูง ขึ้นไปเป็น all time high ขึ้นไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะบริษัทแบบนี้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับบริษัทอย่างที่ว่าไปเนี่ยฮะ
อืม
dividend yield เนี่ยเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกบริษัทเลย
อืม
นะครับซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นตัวที่ที่ที่ดึงดูดการสนใจความความสนใจในการลงทุนเนี่ยพอสมควรนะครับอีกส่วนหนึ่งถ้าจะมองเทรนด์ต่อไปเนี่ยนะครับเราก็ยังเชื่อว่ากลุ่มเนี้ยนะครับอย่างน้อยๆ
อืม ครับ
earning ในช่วงที่ยังมีมาตรการอยู่คือภายในวันที่ ยี่สิบเก้าเมษายนเนี่ยมันยังอยู่ในขาขึ้นอยู่
ครับ ครับ
นะครับในเรื่องของตัว earning นะครับเพราะฉะนั้นถ้า earning ยัง support ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ dividend yield ขนาดนี้นะครับแล้วก็ พี อี ต่ำๆเนี่ยผมคิดว่ากลุ่มพัฒนาที่อยู่อาศัยตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจที่สุดสำหรับการลงทุนในช่วง สามสี่
อืม
เดือนข้างหน้าครับ
อืมครับพี่เทิดครับคือนักลงทุนเนี่ยเวลาเข้าซื้อหุ้นก็อาจจะคิดดีแล้วมีเหตุผลต่างๆนานาหนึ่งสองสามสี่แต่พอซื้อไปแล้วเจอตลาดเหวี่ยงแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยมันอาจจะเสียกระบวนได้เหมือนกันตรงนี้เรามีคำแนะนำยังไงบ้างไหมฮะ
ครับจริงๆเวลาซื้อหุ้นถ้าเรามั่นใจแล้วเนี่ยเราอยากให้มั่นใจด้วยการ confirm ตัวเลขทางปัจจัยพื้นฐานนะครับเมื่อซื้อไปแล้วนะสมมุติว่าโอเคเราคิดว่าหุ้นตัวนี้ให้
ครับ
dividend yield ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับถ้าเกิดราคามันปรับตัวลดลงนะครับโดยที่ไม่ได้มีเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางพื้นฐานเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
หรือว่าเรา track ตัวเลขมาสามไตรมาสแล้วนะครับตัวเลขมันก็ยังตรงตามที่เราคิดนะครับซึ่งถ้าหากว่าลงมาด้วยเหตุพวกนี้เนี่ยเราไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าการถือหุ้นต่อไปเนี่ยสามารถทำได้นะครับหรือว่าถ้ามีไม่พอนะครับอย่างที่ตั้งใจไว้เนี่ยนะครับจะซื้อเพิ่มก็ยังได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นอีกอีกอีกลักษณะหนึ่งนะครับก็คือว่าซื้อเข้าไปแล้วนะครับเลือกหุ้นพื้นฐานดีแล้วก็จริงนะครับเพียงแต่ว่าสมมติปีนี้เราคิดว่าเขาจะกำไรร้อยหนึ่งนะครับไตรมาสที่หนึ่งออกมาสิบล้านนะครับไตรมาสที่สองออกมายี่สิบล้านไตรมาสที่สามออกมาประมาณสักเอ่อยี่สิบล้านเนี่ยปรากฏว่าครึ่งปีเก้าเดือนแล้วเก้าไตรมาสแล้วสามไตรมาสเก้าเดือนแล้วเนี่ยนะครับยังได้แค่ครึ่งหนึ่งของกำไรเนี่ยอันนี้เนี่ยอาจจะต้องมานั่งทบทวนดูนะครับว่าไอ้สิ่งที่เราคิดมาเนี่ยมันผิดหรือเปล่านะครับถ้ามันผิดจากตรงนี้ไปนะครับก็คิดว่าคงต้องมีการปรับเปลี่ยนพอร์ตเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม ฮะ ครับ อืม
แล้วยิ่งเป็นประเภทที่ซื้อเข้ามาโดยที่ไม่ได้ไปดูปัจจัยพื้นฐานเลยนะครับดูแค่ตามกระแสข่าวแล้วก็ใครว่ามาก็ว่าไปแบบนี้นะครับถ้าเป็นธุรลักษณะแบบนี้ไม่ได้มี earning รองรับเนี่ยนะครับ
ครับ
หุ้นกลุ่มนี้นะครับอันนี้ต้องขายทิ้งครับ
อืมก็ต้องพิจารณาให้ละเอียดด้วยว่าเราเราถือหุ้นอะไรอยู่แล้วค่อยวางแผนแบบนั้นนะฮะ
ครับใช่ครับ
อืมครับอ่ะสุดท้ายครับตอนนี้แนะนำถือหุ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์เงินสดสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีครับ
ครับจริงๆถ้ามองในพอร์ตนะครับที่ เอส พี เราแนะนำมาตลอดเนี่ยเราให้ถือหุ้นประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตแค่นั้นเอง
อ๋อครับ
นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็แบ่งไปตราสารหนี้บ้างเพราะว่าเท่าที่เห็นภาพตอนนี้นะครับเราคิดว่าดอกเบี้ยเนี่ยคงคงอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะนิ่ง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เอาไปพักไว้ตรงนั้นเพื่อรอจังหวะในการที่จะค่อยๆทยอยหาหุ้นดีๆเนี่ยเก็บเข้าพอร์ตหลังจากที่ตลาดหรือว่าถ้ามันมี
ครับ
panic sell อะไรลงมาเนี่ย
อ่าฮะ
เงินก้อนนี้ก็สามารถใช้เอาเข้ามาทำงานได้ครับ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับพี่เทิดครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับมุมมองของคุณเทิดศักดิ์นะครับ คือช่วงที่ตลาดผันผวนแน่นอนแล้วครับยิ่งใครดูจอเยอะดูความเคลื่อนไหวของหุ้นเยอะเนี่ยมันก็ปวดหัวเนี่ยนะครับเพราะว่าหุ้นมันก็แกว่งไปแกว่งมาแล้วในระหว่างที่เราดูเนี่ยใจเรามันก็จะแกว่งตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนอาจจะต้องยึดหลักอะไรบางอย่างให้เป็นหลักที่ที่ที่ยึดเราเอาไว้ไม่ให้มันเป๋ไปเป๋มาตามภาวะตลาดที่มันแกว่งได้ในแต่ละวันเนี่ยนะครับบางคนก็อาจจะเลือกปัจจัยพื้นฐานบางคนก็อาจจะเลือกปัจจัยทางด้านเทคนิคนะครับซึ่งแล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะครับอย่างที่ผมบอกไปคือถนัดอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งแล้วก็ไปหัดให้มันมีความสามารถในด้านนั้นเนี่ยอย่างเต็มที่นะครับแล้วใช้เป็นหลักยึดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงเวลาที่ตลาดผันผวนแบบนี้จะเป็นตัวที่วัดความสามารถของเราอย่างจริงจังว่าเราจะสามารถอยู่รอดในตลาดนี้ได้ในระยะยาวหรือเปล่านะครับในช่วงตลาดขาขึ้นเนี่ยใครๆก็กำไรหมดแล้วครับแต่ช่วงตลาดขาลงจะเป็นสิ่งที่วัดว่าเราสามารถอยู่กับตลาดนี้แล้วก็ทำกำไรกับมันได้ในระยะยาวหรือเปล่าเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพักครู่เดียวกลับมาช่วงหน้ามีทั้งเรื่องของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็มีเรื่องของข่าวบริษัทจดทะเบียนมาฝากกันต่อครับ